อันนี้เฮาก็ต่อกั๋นไปเลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง เนี่ยครับ ตางเดินเข้ามาก็จะมีสภาพเป๋นอย่างนี้ เฮาก็จะเลาะข้างนี้มาเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็เป๋นเจดีย์ เฮาก็เดินมาเรื่อยๆ นะครับ หันเจ้าแม่กวนอิมยืน สวยงามตระการตา ยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้านะครับ วันตี้ 3 ตี้ 4 สิงหานี่อย่าลืมนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง เรามาร่วมด้วยช่วยกัน มาสร้างบรรยากาศ มาเอาบุญนะครับ ก็มีคนมาเที่ยวมาแอ่วหลายเหมือนกั๋นครับ มีรถเก๋ง รถ อันนี้ก็วัดนะครับ ตางนี้เฮาก็จะเข้าไปวัด เดี๋ยววัด ผมจะเข้ามาอีกทีนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะปาป้อแม่ปี้น้องและเพื่อนๆ เข้าไปชมดูศาลเจ้าแม่กวนอิมก่อนนะครับ เมื่อเฮาเข้ามาแล้วก็จะมีร้านก๊าอยู่นี่นะครับเนาะ ร้านก๊านะครับ เฮาจะซื้อของกิ๋นของใจ๊ หรือจะกิ๋นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เฮาก็มาตี้ร้านค้านี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ตังหน้านะครับ เป๋นตางลงไปตี้ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อันนี้ก็เป็นตั้งหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปทางในเลยนะครับเนาะ